โปรแกรม BARLIFT เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้างแล้วก็ไม่เจ็บจริงไหม สวัสดีค่ะกระเจี๊ยบปวีณาชัยพนัสนะคะ ตอนนี้ทำอาชีพเป็นอินฟลูเอนเซอร์อยู่นะคะ ได้ยินมาว่าที่ Romrawin Clinic นะคะ เขามีโปรแกรมยกกระชับผิวตัวใหม่นะคะ ที่ชื่อว่า BARLIFT ที่เขาเคลมว่าไม่เจ็บนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาชา แล้วก็ใช้เวลาในการทำเนี่ยน้อยมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณหมอฟังที่ Romrawin Clinic ค่ะ เดี๋ยวให้คุณหมอนะคะ มาอธิบายให้ฟังกันค่ะว่าโปรแกรม BARLIFT เนี่ยช่วยเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็ไม่เจ็บจริงไหม
ต้องบอกว่าโปรแกรม BARLIFT เนี่ยเป็นกลุ่มยกกระชับที่ตอบโจทย์คนกลัวเจ็บอย่างน้องกระเจี๊ยบมากเลยค่ะ เนื่องจากทำแล้วไม่เจ็บไม่จำเป็นต้องแปะยาชาสำหรับโปรแกรม BARLIFT ของทาง Romrawin จะเป็นการยกกระชับปรับรูปหน้าให้เรียวทำให้กรอบหน้าของน้องกระเจี๊ยบดูชัดเจนยิ่งขึ้น ลดไขมันที่แก้มที่เหนียง แถมยังทำให้รูขุมขนเนี่ยละเอียดขึ้นแต่งหน้าชัด แล้วก็คุณภาพผิวดูสวยด้วยค่ะ
ฟังคุณหมอพูดแบบนี้แล้วเนี่ยมั่นใจขึ้นเยอะเลยค่ะ เหมือนมีคุณหมอมาเป็นโค้ชความงามให้เลยค่ะ
โอ้ยินดีมากค่ะน้องกระเจี๊ยบงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยนะคะกับโปรแกรมการทำ BARLIFT นะคะ ชอบมากๆเลยค่ะ เพราะไม่เจ็บไม่จี๊ดเลยนะคะ กรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ สามารถใช้หน้าต่อได้เลยรู้สึก happy มากๆเลยค่ะ ใครอยากยกกระชับแต่กลัวเจ็บกระเจี๊ยบแนะนำโปรแกรม BARLIFT นะคะ ที่ Romrawin Clinic ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นเลยค่ะ Romrawin for the better you.